คำถามตอนนี้บิ๊กต่อได้กลับมาดำรงตำแหน่งผบ.ตร.เต็มรูปแบบแล้วจริงๆก่อนนั้นก็เป็นผบ.ตร.เพียงแต่ไปช่วยราชการที่สำนักนายก
ครับ และการหมดหน้าที่รักษาการผบ.ตร.
ครับ
ของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรหรือบิ๊กต่ายเนี่ย
ครับ
ก็หมดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะเมื่อวานนี้หลังจากที่นายกรัฐมนตรีลงนามในคำสั่งให้บิ๊กต่อต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ยกลับเข้าทำหน้าที่เดิม
ครับ คำถามหลังจากนี้และเชื่อว่าทุกคนก็ถามเหมือนกัน
ครับ
แล้วอยากรู้เหมือนกันว่าแล้วเมื่อบิ๊กต่อกลับมาดำรงตำแหน่งผบ.ตร.เต็มรูปแบบแล้วเนี่ยบิ๊กต่อจะลาออกก่อนเกษียณไหม
ทำไมต้องลาออกล่ะอยู่ให้เกษียณไม่ได้เหรอ
ผมว่า ก่อนนั้นมันมีข่าวมีกระแส
มีข่าวว่ามีข้อตกลงในการกลับ
อยู่ ข้อตกลงเขาเรียกว่าดิวได้ไหม
ก็ใช่แหละ
<laughs> ข้อตกลงในการกลับเลย
อันเดียวกัน
มีข่าวว่าข้อตกลงในการกลับอยู่2เรื่อง
ครับ
เอา2เรื่องใหญ่แล้วกันเรื่องแรกเลยเนี่ย ต้องเป็นคนคือคนที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนคือรักษาการผบ.ตร.บิ๊กต่าย
บิ๊กต่าย
กิตติรัตน์ ปานเพชรแต่
ใช่
คนที่จะเซ็นให้บิ๊กโจ๊กกลับมาดำรงตำแหน่งรองผบ.ตร.คือบิ๊กต่อ
ครับเพราะว่าเดิมเนี่ยคนรักษาการมีอำนาจสูงสุดไง
ครับ
ต้องเซ็นว่าให้ออกและก็เมื่อวันที่18 เมษายนที่ผ่านมาแต่เมื่อบิ๊กต่อกลับเข้ารับราชการแล้วพี่วีบิ๊กต่ายเซ็นไม่ได้แล้ว
ครับ ก็จะไม่ได้สิ
ฮะ
ต้องบิ๊กต่อ
ต้องบิ๊กต่อเซ็น
แต่บิ๊กต่อเซ็นต้องรอมติของกตร.ไหมต้องรอนะต้องรอ
อันนี้ต้องตีความ
ต้องตีความนะ
อาจจะต้องรอกรรมการสอบวินัย
เพราะตอนที่บิ๊กต่ายเซ็นให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย
ฮะไม่รอ
ไม่
ไม่ต้องเข้า
ใช่มติกตร.
ผมเข้าใจว่าต้องรอคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของตำรวจ
นี่ ซึ่งเขาบอกสัปดาห์หน้าน่าจะรู้นะ
ถ้าคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมบอกว่าเห็นด้วยกับ หนังสือโต้แย้ง
ครับ
ของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่บอกว่าการออกนั้นไม่สมบูรณ์
ครับ
และก็คิดว่าไม่ชอบ ก็อาจจะบอกว่าบิ๊กต่ออาจเห็นว่าอ้าวคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมก็ได้พิจารณาแล้วฟังคำอุทธรณ์ขึ้นและก็ประกอบกับเรื่องของคำแนะนำของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ ก็มีเหตุผลพอ
มีเหตุผลที่จะเซ็นโดยไม่ต้องเข้ากตร.
นี่น่าสนใจเพราะให้รอที่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมแต่หัวใจสำคัญที่เป็นไฮไลท์และเสน่ห์ของเรื่องนี้เสน่ห์ของเนี้ยก็คือคนที่เซ็นให้กลับเนี่ยเป็นบิ๊กต่อเนี่ย
พิทักษ์คุณธรรม ครับ
คือคู่ขัดแย้งหลัก
คู่ขัดแย้ง
เพราะที่บอกคู่ขัดแย้งหลักเนี่ยไม่ใช่เราสรุปเองนะ
อ้าว ครับ
อาจารย์วิษณุหนูสรุป
โอ้ยทุกไม่ใช่ไม่ต้องอาจารย์วิษณุสรุปสังคมสรุปไปแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์วิษณุแถลงเมื่อวานนี้บอกคู่ขัดแย้งทั้งสองได้มีโอกาสพบกันและมีคนไกล่เกลี่ย
สรุปอะ มีคนไกลเกลี่ย
คนไกล่เกลี่ยเป็นใคร
คนจังหวัดสุราษฎร์ธานีไหม
คนไกล่เกลี่ยคือคนที่เป็นประธานคณะกรรมการสอบวินัยของทั้งสองคน
เหรอ
นะก็ทำหน้าที่ในการที่คือต้องบอกว่าบิ๊กชิง คุณฉัตรชัยพรหมเลิศ
ฉัตรชัยพรหมเลิศเนี่ยมีบารมีพอนะ
อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนอกจากมีบารมีแล้วมีศิลปะ
โอ้โห ในการพูดเหรอ
นะในการบริหารจัดการ
นี่พวกนักการปกครองก็มีศิลปะนะ
โอ้นักรัฐศาสตร์ที่แบบว่าเรียกว่า
<laughs>
มีศิลปะในการจัดการคนอื่นเนี่ยไปคุยไม่รู้ทั้งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กจะคุยด้วยไหม
ไม่ได้ เพราะบิ๊กชิง ฉัตรชัยเนี่ยพรหมเลิศเนี่ยเขาหนึ่งมีบารมี
ครับ
สองเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ได้อยู่ take side ฝั่งใดฝ่ายหนึ่งนะตอนนี้กำลังมองว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบิ๊กต่อเป็นคนเซ็นให้บิ๊กโจ๊กกลับมารวมตำแหน่งเนี่ยความขัดแย้งในสตชเนี่ยมันจะคลี่คลายไหมอารมณ์แบบ
ครับ ก็ แต่ตอนนี้มันมีอารมณ์ของบรรดากตล.บางท่าน
กตล.
มันไม่อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับ
เห็นนะ
คนที่มาออกรายการคมชัดลึก
ผมจะเลือก
พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์แสดงตัวชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยคำสั่งนั้นชอบแล้ว
เอก โอ้มันเหมือน คำสั่งของบิ๊กต่ายที่เซ็นให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยชอบด้วยกฎหมาย
แต่คนที่แถลงว่า
โอ้โหหน
น่าจะมีปัญหาเนี่ยนะ
ักแน่นมาก
ก็คือเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานกฤษฎีกาคณะที่เท่าไหร่
ฐานะที่สอง
10 คณะที่2
และเมื่อวานเฉลยแล้วนะบอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาลงมติเอกฉันท์เท่าไหร่นะ
10-0
10-0 ปกติมีไหม
โอ้ 10น้อยนะ
ปกติที่บอกเขียนหรือว่าแถลงเพื่ออาจารย์วิษณุจะได้ลบข้อข่าวหาข้อหาบอกว่าสงขลาคอนเนคชั่นไง
ว่าสง เพราะอาจารย์วิษณุเป็นคนสงขลาเดี๋ยวอ้างว่าเอื้อบิ๊กโจ๊กอะไรเนี่ย
แล้ว ในนั้นอาจารย์วิษณุเป็นคนสงขลาคนเดียวใน 10 คน
ที่ เหรอคนเดียวเหรอ
คนเดียว
<laughs> คนเดียว
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดเรื่องสงขลาคอนเนคชั่น
<laughs>
เป็นความเห็นของนักกฎหมายผู้ช่ำชอง
อย่างเอกฉันท์ ผมว่าอาจารย์วิษณุต้องการส่งสัญญาณนั้นแหละ
ถูกต้อง
แล้วอยู่ๆไม่มีใครถามอาจารย์วิษณุบอกเองว่า 10-0
เพราะอันนี้จะได้เป็นเหตุผลในการที่เอาบิ๊กโจ๊กกลับเข้ารับราชการ
ส่วนคดีกลับราชการส่วนคดีเขาเดินไป
ก็
คดีต่างๆปปช.
อาจารย์วิษณุบอกแล้วว่า
คดีก็เดินไป
ทั้งสองคนอย่างน้อยมีคนละสองคดีก็ว่ากันไปนายกรัฐมนตรีบอกว่าที่เอากลับคืนในเมื่อตอนนั้นเอาออกมาเพราะมีคู่เป็นคู่ขัดแย้งนายกพูดชัดนะนายกใช้คำว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองขัดแย้งกัน
เอามาก่อน โอ้องค์กรไม่ดี
ปัญหาในองค์กรมันมีอยู่นานแล้วนะครับ มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ผมเข้ามาเราก็พยายามที่จะสะสางเราพยายามที่บริหารจัดการในหลายเรื่องอยู่นะครับ เรื่องที่มันมีปัญหาขึ้นมาที่เบอร์1กับเบอร์2ทะเลาะกันเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีการจัดการไปนะครับ มีตั้งคณะกรรมการองค์กรอิสระขึ้นมาเพื่อมีการตรวจสอบนะครับ หาข้อเท็จจริงต่างๆ ก็ขออีกนิดนึงให้ผลมันออกมา แล้วก็ค่อยมาพูดคุยกันใหม่ดีไหมเรื่องของปัญหาเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้ว เราไม่ได้ละทิ้ง เราไม่ได้ละเลย
คำถามต่อไปที่โจทย์ที่ต้องแกะรอยและต้องหาคำตอบหนึ่ง บิ๊กต่อกลับมาแล้วเนี่ยจะลาออกก่อนเกษียณไหม
ทำไมต้องลาออกก่อนเกษียณผมเป็นบิ๊กต่อผมเป็นข้าราชการเนี่ยนะ
มีบางคนบอกว่าเอ้าถ้ามีเจตจำนงจะลาออกก่อนเกษียณเนี่ยอยู่ที่สำนักนายก
ทำเนียบก็ลาได้
เนี่ยก็ลาออกได้ทำไมไม่ลาออกตอนนั้น
แต่ ก็เนี่ยแหละแต่เขาบอกว่า
มันพี่ช้าง
ถ้า
คนเป็นข้าราชการผมว่าทุกอย่างเขาอยากจบในหน้าที่ที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่ใช่
จบในตำแหน่งปลัดดีจบไม่ใช่จบในตำแหน่งสำนักนายกอะไรมันไม่ใช่
ถูกต้องถูกต้อง เพราะมันมีสิ่งต่อท้ายไงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยราชการสำนักนายก
ตอนลาออกไม่ดีแต่ถ้าผบ.ตร.ผู้ผบ.ตร.ลาออกในตำแหน่ง
ไม่ดี นะ
มันดู
มันก็เวลาลาออกครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลลาออกในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่มีคำต่อท้าย
เพราะ หนึ่งเหตุผลนะผมว่าถ้าเกิดมีการไกล่เกลี่ยคุยกันเนี่ยถ้าอยู่ตำแหน่งจนถึงเดือนกันสิ้นกันยาเนี่ยต้องมีส่วนในการกำหนดวางบุคลากร
ต้องเป็นคนเสนอ
เสนอคนเสนอผบ.ตร.คนใหม่
เผือกร้อนมาอีก
เพื่อรับอีกสมมติว่ากรณีที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาดำรงตำแหน่งนะบิ๊กต่อเป็นคนเซ็นกลับนะกลับมาบิ๊กโจ๊กอยู่ในไลน์ไหม
บิ๊กโจ๊กเป็นคนเสนอเลยแหละ ไม่ใช่อยู่ในไลน์เป็นคนเสนอ
ไม่ใช่สมมติถ้าบิ๊กต่อสมมติบิ๊กต่ออยู่จนถึงเกษียณ
ครับ
แล้วก็คู่กรณีอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งนั่งเนี่ย
ครับ
ถือว่ามัน
ถือว่า
ดูมันไม่วางใจไม่วางใจ
มันคือไม่วางใจก็ต้องเสนอไม่งั้นกลายเป็นว่าไปปิดโอกาส
ปิดโอกาสความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่2บิ๊กนะครับมันลงระดับกลางระดับล่างด้วย
ลูกน้องของแต่ละฝั่ง
เพราะฉะนั้นการที่ใครคนใดคนหนึ่งมีอำนาจณเวลาหนึ่งเนี่ย
ครับ
จะทำให้คนอื่นระแวง
ใช่
เพราะไม่รู้วางบุคลากรตัวเองยังไงเพราะการลาออกก่อนเกษียณจึงอาจจะเป็นทางออกในการไกล่เกลี่ยหรือว่า
ก็แต่ว่า
reset ที่ดีที่สุด
เรื่องบิ๊กต่อยังไงก็
จบ
จบไม่ลาออกก่อนซึ่งแนวโน้มจะลาออกก่อนเยอะกว่าอยู่ครบเกษียณแต่เรื่องของตำรวจสุดท้ายเนี่ยมันไม่จบยังไงอะตำแหน่งมีอันเดียวคือตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะตำแหน่งอันเดียวนะพี่วี
ใช่ ไม่จบเหรอ ครับ
ตอนนี้แย่งกันใช่ไหม
แย่งกัน5 คนนะ
แย่งตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว
แย่งกันในเมษา คือหัวใจสำคัญก็บอกจบไม่จบเนี่ยมันดูที่ว่าใครนั่งตำแหน่งผบ.ตร.คนต่อไปไอ้ตรงนี้มากกว่า
ครับ ระหว่างคนที่จะเหลืออายุราชการอีก2 ปีกับ
2 ปี
คนอีกคนหนึ่งจะเหลืออายุราชการ7 ปี
คุณพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรบิ๊กต่าย จะเกษียณอีก2 ปี
ครับปี 2569
ส่วน 69 ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยปี 74 โอ้โหถามคนถามง่ายๆบิ๊กโจ๊กรอได้ไหมผมว่า
อีก 7 ปี คือ ถ้ามีโอกาสแล้วไม่มีใครอยากรอ
ใช่ผมว่าครั้งนี้น่าจะเป็นโอกาสครั้งที่ดีที่สุดของบิ๊กโจ๊กนะเพราะพอปีหน้าปั๊บหรือว่าอีก2
ครับ
ปีสมมติว่ากรณีให้บิ๊กต่ายไปก่อน2 ปีเนี่ย
ก็มีคนอื่นขึ้นมาอีก
คนอื่นมาอีก
ตัวเต็งอีก
และสถานการณ์เปลี่ยนแล้วก็ช่วงหลังเนี่ย 2-3 กรณีมีเห็นแล้วว่ากรณีของบิ๊กต่ออาวุโสสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.
ก็ในกำหนดในกฎของกตลเนี่ยไม่ได้กำหนดว่าอนุโสอันดับหนึ่งต้องได้เป็นเสมอไปเพียงแต่ได้คะแนน
ใช่ ได้น้ำหนัก
ได้น้ำหนักมากขึ้นแต่ พื้นฐานเนี่ยคนเป็นพลตำรวจเอก
พลตำรวจเอก
พลตำรวจเอกมีทั้งรองผบ.ตร.และจเรตำรวจมีโอกาสเท่ากัน
มีโอกาสหมดเพราะฉะนั้นใครพออีก2 ปีสมมติว่าถ้าบิ๊กโจ๊กก็คิดนะก็น่าจะคิดได้
ครับ
ถ้าบิ๊กต่าย
คิดสิทำไมไม่ได้คิดได้
<laughs> ถ้า บิ๊กต่ายสมมติว่า ครั้งนี้ให้บิ๊กต่ายเป็นก่อนใน2
ก็
ปีแล้ว2 ปีนั้นไม่รู้ใครขึ้นมาอีกอะ
เอาผมย้อนหลังบิ๊กโจ๊กคิดตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใครขึ้นมาอีก บิ๊กต่อตอนในรุ่นนะ
ตอนที่สกัดบิ๊กต่อและจะสนับสนุนพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์
ตอนนั้น ไปสนับสนุนรอย
เพราะว่าพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์ตอนนั้นเนี่ยเป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
ในความหมายว่า
บิ๊กโจ๊กอันดับ2ตอนนั้น
บิ๊กโจ๊กอันดับสองนะแปลว่าถ้าบิ๊กลอยได้เป็นผบ.ตร.ในขณะนั้นเนี่ยโดยอัตโนมัติอาวุโสมาก่อน ใช่ไหมและก็พอปี 2567แปลว่าบิ๊กโจ๊กอาวุโสอันดับหนึ่ง
ครับ
ตำแหน่งย้ายไปไหน
ถูกต้องเพราะถ้ากรณีนี้แบบฉลาดหลังเหตุการณ์นะถ้าบิ๊กลอยได้เป็นตอนนั้นบิ๊กต่อไม่ได้เป็นเนี่ยเกมบางส่วนพลิกนะ
ครับ มันพลิกไปเลยและก็บิ๊กลอยก็จะให้
<laughs> พลิกไปเลย บิ๊กโจ๊ก
โอกาสการทำงานของบิ๊กโจ๊กมากกว่า
ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้นะ
ใช่
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญสูตรของการ ไกล่เกลี่ยสูตรของการซูเอียสูตรของการ
ครับ
reset หรือว่าอะไรแต่หรือว่าที่พยายามทั้งสองฝ่ายหลายฝ่ายพยายามแก้ปัญหาเนี่ยมันหัวใจมันบทซ้ายอยู่ที่ใครดำรงตำแหน่งผบ.
แต่อย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เล่นกันฝ่ายเดียว
ตร. ครับ
มันมีฝั่งหนึ่งมีกรรมการด้วย
ครับ
เพราะเวลาที่ทำแบบนี้เนี่ยครับฝ่ายค้านก็บอกคุณซูเอียกันนี่หว่า
ก็ที่คุณรังสิมันต์โรมไง
ใช่
บอกแล้วเนี่ยซูเอียไง
ซูเอียกันนี่หว่าหัวกันนี่หว่า
อ๋อทำไมอ่ะ
และประชาชนเนี่ยทำไงคดีไอ้เว็บพนันออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยยังไม่จบ คุณคืนตำแหน่งกันให้แล้ว
คำว่าไกล่เกลี่ยหรือว่าจะเรียกซูเอียก็คือเรื่องของให้มันยุติความขัดแย้งแต่คดีเนี่ยฟังดูคือคดีเดินไปนะ
เดินไป
คดีเดินไปแต่ว่าถ้าระดับผู้ใหญ่ระดับบิ๊กเนี่ยมันทะเลาะกันแล้วประชาชนคาดหวังได้ไง
แต่ พี่วีเอาอย่างนี้ผมเข้าใจคุณรังสิมันเลยว่าเอ๊ะทำไมห่วงว่าคดีไม่ได้เพราะคนกลับมามีอำนาจตำรวจเนี่ยยุ่งเหยิงกับคดีได้ไหม
ได้แต่ว่าไม่ควรไง
ไม่ควรไอ้ไม่ควรยกไว้
อ๋อ แต่ว่าในหลักความจริงยุ่ง
ได้ไหม นั่นแหละ
ขอคือกลัวแบบนั้นใช่ไหม
เขากลัว
นี่ตรงนี้ต้องตอบนะเพราะอย่างที่บอกคือใน10 คดีที่ อาจารย์วิษณุแถลงนั้นเกี่ยวข้องกับ2บิ๊กไงแล้วก็เกิดว่าถ้าสองบิ๊กกลับมามีอำนาจนะบิ๊กต่อกลับมาผบ.ตร.บิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นรองผบ.ตร.เนี่ยจะส่งผลต่อคดีไหม
ส่ง
ส่งผลต่อคดีเนี่ยคดีต่างๆเนี่ยแม้จะอยู่ในศาลในปปชนะ
คนเป็นพยานจะกล้าไหมล่ะ ในเมื่อบิ๊กตำรวจกลับมาอยู่ในตำแหน่ง
อันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันนะที่ต้องอย่างไรแล้วแต่ฮะเป็นเรื่องของนายกและก็ประธานกตล.ที่ต้องจัดการเขาเรียกว่าสตช.ซึ่งเป็นกระบวนการยุติธรรมขั้นต้นที่เป็นที่พึ่งของประชาชนถ้าตรงนี้ไม่สงบไม่นิ่งยังมีความขัดแย้งกันหนักเนี่ยก็อย่าหวังที่ประชาชนจะคาดหวังหรือพึงที่จะ คาดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้นะครับนี่คือศึกต่างๆเรื่องวุ่นๆในสตช.